สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้ เช้าวันนี้เราก็จะ ได้มาติดตามเกี่ยวกับเรื่องทำพญานาคพ่นน้ำนะ หลังจากที่เราทำไปแล้ว ใช้แผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เครื่องไดปั่นน้ำยี่สิบขนาดยี่สิบสี่โวลต์ มีปัญหา มีปัญหายังไงมีปัญหาตอน อ่ามีเมฆมี บดหรือว่าไม่มีแดดแดดอ่อนจะมีปัญหาน้ำไม่แรงก็เลยมาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นได แบบอ่า อ่ามีตัวแปลงไฟลงมาขนาด ยี่สิบสี่โวลต์แล้วก็ใช้ไดไดตัวเดียวนี่แหละใช้ไดตัวเดิมลองดูใช้ไดตัวเดิม ไดปั่นน้ำเครื่องไดปั่นน้ำตัวเดิม ขนาดยี่สิบสี่โวลต์ ก็ให้ช่างปลั่งได้มาทำ เป็นอะไรเป็นตาได้อยู่บ่มือนี่ฮะ
กอกน้ำครับ
ฮะ
กอกน้ำครับน้ำ
กำลังกรอกน้ำเป็นตาได้อยู่บ่ล่ะมือนี่ฮะ
ได้ครับได้ครับ
เออ คันบ่ได้แล้วระวังเด้อ อ่า ลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะวันนี้จะทำ อ่านี่เปลี่ยนกล่อง อ่านี่มาเปลี่ยนกล่อง ตามมาดูเปลี่ยน เปลี่ยนใช้หม้อแปลงนะเปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนมาเป็นตัวแปลงตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นตัวแปลงตัวนี้ทีนี้ เออนี่ อันนี้เป็นหม้อเป็นตัวแปลง แปลงไฟ จากยี่จากสองร้อยยี่สิบเป็นยี่สิบสี่โวลต์สองตัว อ่าเปลี่ยนเข้ามาแล้วใส่กล่อง อันนี้ราคาตัวละเก้าร้อยกว่าบาท ตัวละเก้าร้อยกว่าบาท ไม่แพงตัวละเก้าร้อยกว่าบาทแปลงไฟแล้ว <laughs> แปลงเข้ามาดีกว่าไปซื้อไอ้หม้อแบตเตอรี่ ถ้าซื้อหม้อแบตเตอรี่มันก็ หมดไปหลายพัน เดี๋ยวเอาแบบอ่าแปลงหม้อไฟบ้านดีกว่า แปลงใส่ไฟดับก็น้ำไม่มา โอ้นิดเอ้ยน้ำลดแล้วพูนะ โอ้ อ่ามาดูตอนนี้กำลัง กำลังทำไอ้นั่น กำลังทำไอ้ เอ่อ ล่อทำการล่อน้ำ ล่อน้ำตรงนี้เดี๋ยวพญานาคจะพ้นยังไงวันนี้เราจะ มาตามดูหลังจากที่ ช่างปังทำ จะได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง มันออก อ่า ออกมาสอง นี่ อันนี้นายสนิทกำลังทำ อันนี้นายสนิทกำลังทำหยังนี่เฮ็ดหยังนี่
ทำความสะอาดบ่อครับ
ทำความสะอาดบ่อ
ครับบ่อพญานาค
อันนี้บ่อ บ่อพญานาคตัวที่สองเนาะ
ครับ
นี่แหละบ่อทำทำบ่อพญานาค คอยตามไปดูว่าจะออกน้ำจะออกหรือบ่เมื่อนี้นะนะ มันจะได้บ่ ชนิดว่ามันจะได้บ่มื้อนี้น้ำฮะ
ออกครับ ครับออกวันนี้ครับ
ออกออกมื้อนี้ดิ
พญานาคพ่นน้ำ
หันหน้าขึ้นมาเบื้องแน่หันหน้าขึ้นมาทางนี้แน่
ครับพญานาคพ่นน้ำแน่นอนครับวันนี้ ครับ
<laughs> ถ้ามันบ่พ้นเราจะทำยังไงล่ะ
ถ้าไม่พ่นเดี๋ยวจะให้ตะปั้งพ่นแทนครับวันนี้
<laughs> ถ้าพญานาคบ่พ้นเดี๋ยวสนิทมันจะให้ <laughs> ให้ตาปั้งพ่นแทน <laughs> เออเอาคลิปนี้ก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อน เดี๋ยว ให้ดูว่าเรากำลังทำการ เตรียมการ ใส่ไดตัวใหม่ เอาขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคอยติดตามว่า ประมาณสัก สองสามชั่วโมงข้างหน้า ว่าพญานาคจะพ่นน้ำหรือเปล่า แล้วค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่ง ขอบคุณสบายดี